กลับมารับฟังข่าวช่วงที่สองครับท่านผู้ฟังครับในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านพ้นไปเมื่อวานที่ผ่านมาพื้นที่ที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตสูงสุดอยู่ที่กรุงเทพมหานครที่เขตบางกะปิซึ่งภาพรวมการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นอย่างไรไปติดตามเรื่องนี้จากว่าที่ร้อยตรีสัมพันธ์แสงคำเลิศผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครสัมภาษณ์โดยนฤมลอุดมพรครับ
ขอบคุณค่ะก็ในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งอยากให้ท่านผอ.เล่านิดนึงอะค่ะว่าภาพรวมการจัดการเลือกตั้งทั้งในเขตและก็นอกเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานครครั้งนี้เป็นไปตามแผนและก็มาตรฐานที่กกต.กำหนดไว้มากน้อยเพียงใดคะ
ครับผมถ้ามองในภาพรวมแล้วนะครับ ก็ถือว่าเกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ มีการจัดบริหารจัดการนะครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ มีข้อบกพร่องบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ต้องขอโทษประชาชนผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งด้วยครับ ที่ว่ามันก็จะมีข้อบกพร่องเล็กผิดพลาดเล็กน้อยที่เกิดขึ้น แต่ก็ขอน้อมรับในข้อผิดพลาดและก็จะพัฒนาปรับปรุงในการจัดการเลือกตั้งในวันที่แปดนะครับ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะอย่างปัญหาอุปสรรคที่เราพบเนี่ยค่ะมันมีอะไรบ้างแล้วเราจัดการกันยังไงแล้วจะนำไปใช้ในวันที่แปดยังไงคะ
ก็มีการเผยแพร่เอกสารผิดพลาดบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีการเมื่อมีการทักท้วงก็ดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ มีการบ่นเรื่องการจราจรที่วันนี้หนาแน่นทำให้มีรถติดเยอะอะไรเงี้ยเราก็เดี๋ยวมาเป็นบทเรียนครับผม
ค่ะทั้งในเรื่องของการจราจรปัญหาเรื่อง คิว อาร์ Code นู่นนี่นั่นจุดไหนที่ทางกกต.กทม.เห็นชัดที่สุดว่าเออเดี๋ยวเราจะเอาไปปรับปรุงแหละแล้วก็แก้ไขทันทีเลยในวันเลือกตั้งจริงเนี่ยคนน่าจะเยอะกว่านี้แล้วก็อาจจะสับสนมากกว่านี้เพราะว่าไม่ได้แค่เลือกตั้งสสอย่างเดียวแต่ยังมีเรื่องของการลงประชามติด้วยอันนี้เราวางแผนที่จะดำเนินการกันยังไงนะคะ
จากปัญหาและอุปสรรควันนี้นะครับ ก็ถึงเป็นจะเป็นปัญหาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่เนื่องจากว่าในวันที่แปดนั้นจะมีพื้นที่ทั้งพื้นที่เต็มพื้นที่กรุงเทพมหานคร หกพันห้าร้อยสามสิบ หน่วยนะครับ บวกกับหน่วยออกเสียงอีกประมาณสัก เจ็ดร้อยยี่สิบหก หน่วยนะครับ ก็ค่อนข้างจะถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่น้อยแต่ว่าคราวนี้นะครับ ก็มีความกังวลบ้างนะครับ ในส่วนของการจราจรนี่แหละนะครับ ที่เป็นปัญหาใหญ่ที่โดนตำหนิเยอะแล้วก็เรื่องของ อ่า เรื่องจากอากาศร้อนนะครับ ก็การใช้สิทธิเลือกตั้งนี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องมีการซักซ้อม แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ อย่างเช่นน้ำดื่มอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะต้องจัดเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของที่เรามีการปรับเปลี่ยนหน่วยเลือกตั้งอย่างเช่นพื้นที่ที่มีคนมาขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าอย่างเช่นเขตบางกะปิแล้วก็จตุจักรเนี่ยค่ะเอาเราประเมินกันแล้วหลังจากที่เรามีการเปลี่ยนสถานที่เนี่ยมันดีขึ้นยังไงหรือว่าเราต้องมีการปรับปรุงอะไรกันต่อไปไหมคะ
ครับผมเชื่อว่านะครับการที่จะมีการปรับเปลี่ยนสถานที่เนี่ยเนื่องจากว่าสถานที่เดิมนั้นนะครับมีความคับแคบนะครับอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคกับประชาชนผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือการปรับเปลี่ยนสถานที่นี้นะครับในส่วนของเขตหลักสี่เนี่ยก็ไม่ได้จะไกลจากที่เดิมแต่เราก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนนะครับสามารถสะดวกในการใช้สิทธิเลือกตั้งและก็เพื่อความปลอดภัยในด้านการจราจรของผู้มีสิทธิเลือกตั้งครับผม
จากจำนวนผู้มีสิทธิ์ที่มาใช้สิทธิ์กันล่วงหน้าเนี่ยค่ะค่อนข้างจะหนาแน่นความตื่นตัวที่ประชาชนออกมาแล้วก็พยายามจะมาใช้สิทธิ์กันแบบนี้ค่ะมันสะท้อนอะไรในการมีส่วนร่วมของประชาชนกรุงเทพในมุมมองของกกต.บ้างไหมคะ
ครับในมุมมองของสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครก็ถือว่านะครับได้รับการตอบรับนะครับแล้วก็ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ของตนเองได้อย่างมากนะครับแล้วก็ เป็นสิ่งที่เราคาดหวังนะครับในการที่จะให้ประชาชนนั้นไปใช้สิทธิเลือกตั้งเป็นจำนวนมากๆนะครับแล้วก็อยากให้ในวันที่แปดนี้นะครับมีคนไปใช้สิทธิเลือกตั้งให้มากๆแบบนี้แหละนะครับ
ค่ะทราบว่าบัตรที่ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในวันนี้ค่ะจะถูกเก็บไว้ในเขตแล้วก็จะถูกส่งไปยังเขตที่ผู้มีสิทธิ์ตามภูมิลำเนานะคะอันนี้เพื่อคลายความกังวลของประชาชนหรือว่าผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองทางกกต.กทม.จะพออธิบายขั้นตอนหรือว่ามีมาตรการที่จะรับประกันว่าคะแนนเสียงจะไปถึงปลายทางและถูกเก็บรักษาป้องกันความผิดพลาดแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนว่าจะถูกนับอย่างถูกต้องพร้อมกันในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ครับผมในส่วนของบัตรเลือกตั้งนะครับในเขตเลือกตั้งนี้นะครับเราจะนำไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะครับที่ได้กำหนดไว้แล้วนะครับทั้งสามสิบสามเขตเลือกตั้ง นะครับในเขตเลือกตั้งละหนึ่งแห่งนะครับจะมีกล้องวงจรปิดนะครับส่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับบันทึกไว้และก็จะมีการจัดเวรยามนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ในในการที่จะเฝ้าบัตรนั้นนะครับ ผลัดละสองคนนะครับจำนวนสามผลัดต่อวัน ตลอดระยะเวลาจนกว่าจะจะมีการนำไปนับในวันที่แปด กุมภาพันธ์นะครับในส่วนบัตรเลือกตั้งที่เป็นนอกเขตเลือกตั้งนะครับก็ทางไปรษณีย์นะครับมารับไปทุกเขตเรียบร้อยแล้วนะครับ และนะครับก็จะถูกนำไปเก็บรักษาไว้ที่ไปรษณีย์และจะทำการคัดแยก นะครับ และจัดส่งไปยังสามร้อยเก้าสิบเก้าเขตนะครับตรงนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้น ได้สังเกตเห็นในการนับคะแนนที่จะส่งไปในแต่ละเขตเลือกตั้งครับและจะนับภายหลังวันที่แปดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับผม
ค่ะอย่างประชาชนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็อยากจะเห็นอะอยากจะตรวจสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเมื่อเรามีการติดกล้องหรืออะไรอย่างนี้แล้วประชาชนจะมีส่วนร่วมในการติดตามตรงนี้ได้จากช่องทางไหนไหมคะ
อ่าเราจะมอนิเตอร์อยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็หมายความว่าถ้าสมมติว่าประชาชนสนใจหรืออะไรอย่างนี้ก็ไปดูที่กกต.กทม.ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะจากสิ่งที่เราพบกันในวันเลือกตั้งวันนี้ค่ะมันมีขั้นตอนหรือว่าเอกสารใดที่ประชาชนยังมีความคลาดเคลื่อนบ่อยและทางกกตกทมอยากจะฝากย้ำเป็นพิเศษก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งจริงไหมคะแล้วก็มีข้อแนะนำในการเตรียมตัวอย่างไรที่จะไปถึงวันที่แปดที่จะมีการเลือกตั้งจริงเพื่อให้มันรวดเร็วแล้วก็ไม่ผิดขั้นตอนนะคะ
ครับผมวันนี้ก็มีในเรื่องของการเน้นย้ำนะครับ การใช้บัตรแสดงตนนะครับ ซึ่งในการขอใช้แอปพลิเคชันไทยดีนะครับ ตรงนี้มันอาจจะเกิดความล่าช้านะครับ เนื่องจากว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะ ไม่ค่อยดีเลยและเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ล่าช้า ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากให้พกบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ มาใช้สิทธิเลือกตั้งดีกว่าครับ เพื่อเพื่อประโยชน์ของตัวผู้มีสิทธิเลือกตั้งเองนะครับ
อืม
แล้วก็ จะมีการแออัดเป็นบางช่วงนะครับ อยากจะให้ประชาชนทยอยมานะครับ ดีกว่าที่จะมาแน่นในตอนแปดโมงเช้าหรือมาตอนสิบเกือบใกล้ๆสิบเจ็ดนาฬิกาตรงนี้นะครับ มันจะทำให้ผู้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยใช้ไม่สามารถได้รับความสะดวกได้เต็มที่ครับ
ค่ะเรามีการเตรียมอะไรพิเศษไหมคะเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเลือกสสหมายถึงวันที่แปดนะคะแต่จะมีการลงประชามติในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยมันอาจจะมีข้อผิดพลาดในเรื่องของขั้นตอนหรือว่าเอ๊ะรับบัตรตรงไหนอะไรยังไงเรามีการเตรียมการเพื่อรองรับตรงนี้ไหมโดยเฉพาะของผู้สูงอายุอะค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับเราก็พยายามซักซ้อมนะครับ ในกระบวนการต่างๆสำหรับเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งในแต่ละระดับนะครับ ก็เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้ในวันที่แปดเนี่ยนะครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ และในส่วนของการอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการหรือผู้สูงอายุเนี่ยเราก็เน้นย้ำในเรื่องของการจะให้มีการอำนวยความสะดวกตามสมควรด้วยครับผม
เราจะมีการประชุมสรุปผลแล้วก็วางแผนการดำเนินการกันอีกครั้งไหมคะ
ก็ปกตินี้แหละครับเราก็จะมีการซักซ้อมผ่านระบบทางไลน์กลุ่มอยู่แล้วเป็นประจำนะครับ แล้วก็ก็จะเหลือเรื่องของการประมวลผลข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะได้ซักซ้อมต่อไปครับ
สุดท้ายนี้ท่านมีอะไรอยากจะกล่าวฝากไปถึงพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ผู้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกอะค่ะเกี่ยวกับความสำคัญในการเลือกตั้งแล้วก็เชิญชวนออกมาใช้สิทธิ์กันในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ครับผมก็ขอเชิญ New Voter นะครับ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งรุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งให้มากๆนะครับ ก็เป็นความหวังของประเทศชาติต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณว่าที่ร้อยตรีสัมพันธ์แสงคำเลิศผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ